Hello my students สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher โบพาเพลินกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง must have to must have to เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันเรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันนะคะ หนึ่ง นักเรียนทราบความหมาย โครงสร้างและหลักการใช้ must have to สอง นักเรียนสามารถเติม must และ have to ได้ สาม นักเรียนสามารถนำเรื่อง must have to ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมในการเรียนในวันนี้ก็คือ หนึ่ง หนังสือเรียนแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษเล่มสีเขียวเข้มนักเรียนเตรียมขึ้นมาเลยค่ะ สอง สมุดรายวิชาภาษาอังกฤษเล่มสีชมพูสำหรับจดเนื้อหาของวันนี้นะคะ สาม อุปกรณ์ในการเขียน เช่น ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง ไม้บรรทัด ลิควิด เตรียมให้พร้อมค่ะ สี่ Dictionary หรือโทรศัพท์เราจะใช้ในการแปลนะคะ โอเคไหมคะค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาดูกันนะคะ คุณครูมีคำถามอยู่สามคำถามจะถามนักเรียนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คำถามที่หนึ่ง must have to คืออะไร must have to คืออะไร คำถามที่สอง must have to ใช้อย่างไร must have to ใช้อย่างไร คำถามที่สาม โครงสร้างของ must have to คืออะไร โครงสร้างของ must have to คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับ must have to เรามาดูความหมายกันนะคะ อ่ะ ตัวที่หนึ่งคำว่า must must แปลว่าต้องค่ะ แปลว่าต้องนะคะ must ต้อง ใช้ยังไง ใช้กับประโยคที่เราจะบอกถึงสิ่งที่เราต้องทำ จำเป็นต้องทำ มีความหมายในเชิงบังคับว่าต้องทำนะคะ เป็นการบังคับนะคะ must แปลว่าต้อง ใช้กับสิ่งที่ต้องทำ คือเป็นเชิงบังคับเนาะ ต่อไปมาดูกันค่ะ คำว่า have to have to ก็แปลว่าอะไรคะ จำเป็นต้องทำ จำเป็นต้องทำนะคะ อ่ะ ใช้ยังไง ใช้ในการบอกว่าจำเป็นที่จะต้องทำ ระดับความเข้มข้นเขาก็จะลดลงมากกว่า must นะคะ เหมือนกับบังคับแต่ไม่ได้บังคับประมาณเหมือน must แต่ว่า have to ก็คือบังคับเหมือนกัน แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องทำ โอเคไหมคะ ค่ะ คราวนี้เราจะมาดูคำว่า must นะคะ เราจะมาเจาะลึกลงไปคำว่า must กันค่ะ คำว่า must มาดูโครงสร้างของเขากันนะคะ เป็นโครงสร้างประโยคบอกเล่า อ่า มาดูค่ะ subject บวก must บวก verb one บวก object subject บวก must บวก verb one บวก object subject ก็คืออะไรคะ subject ก็คือประธานนั่นเองค่ะ บวกด้วย must ที่แปลว่าต้องนะคะ บวกด้วย verb one คือกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย object ก็คือกรรมของประโยค บางประโยคอาจจะไม่มีกรรมมารองรับเนาะ แต่บางประโยคก็จะมีกรรมมันก็แล้วแต่ประโยคนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ We must stay here tonight. We must stay here tonight. อ่ะ we ก็คือ subject ของประโยคใช่ไหมคะ we ก็แปลว่าพวกเราตามด้วย must แล้วก็ must แปลว่าอะไรคะ must แปลว่าต้องใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้ must บวกด้วย verb one verb one ก็คือคำว่า stay ใช่ไหมคะ คราวนี้บวกด้วย object ก็คือคำว่า here here ก็คือที่นี่นะคะ พวกเราจะต้องเป็นไงคะ พวกเราต้องอาศัยที่นี่ เป็นไงคะ tonight ก็คือคืนนี้ คือคืนนี้เราจะต้องอาศัยที่นี่นะ ประมาณนี้เนาะ เป็นเชิงบังคับนะคะ ต่อไปค่ะ You must see a doctor. You must see a doctor ก็คือคุณเป็นไงคะ คุณต้องพบแพทย์ อาจจะไม่สบาย มีอาการไม่ดีก็ต้องไปพบแพทย์ You ก็คือ subject ของประโยคใช่ไหมคะ ตามด้วย must ใช่ไหมคะ ก็คือต้อง ต่อไปก็คือ verb one ก็คือคำว่า see ไปพบใคร object ก็คือ doctor คุณต้องไปพบแพทย์หรือไปพบหมอนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างปฏิเสธถ้าต้องไม่ล่ะ เพราะว่า must เพราะว่า must แปลว่าต้องใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเป็นปฏิเสธก็คือต้องไม่ ประโยคของเขามาดูโครงสร้างของเขาเลยค่ะ subject บวก mustn't บวก verb one บวก object subject บวก mustn't บวก verb one บวก object โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูเลยค่ะ subject ก็คือประธาน mustn't ก็คืออะไรคะ ก็คือ ก็คือต้องไม่เป็นรูปปฏิเสธแล้วค่ะนี้บวกด้วย verb one ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อด้วยอะไรคะ object ก็คือกรรมของประโยคค่ะ มาดูกันนะคะ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่ง We mustn't go to bed late. We mustn't go to bed late ก็คือพวกเราเป็นไงคะ ต้องไม่ไป ไปไหน ไปนอน คือ go to bed ก็คือเป็นไงคะ ก็คือไม่เข้านอน เป็นไงคะ late late ก็คือเป็นไงเอ่ย อ่า late ก็คือเข้านอนดึก ห้ามเข้านอนดึกนะ ประมาณนี้มันอาจจะทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ อ่า คราวนี้ก็ดูนะคะ we ก็คือ subject ใช่ไหมคะ mustn't ก็คืออะไรคะ ก็คือตามโครงสร้าง verb one ก็คือ go ใช่ไหมคะ ต่อไป object ก็คือ bed โอเคไหมคะ ต่อไป children mustn't play on the side. Children mustn't play on the side ก็คือ เด็กๆ ก็คือเด็กๆ เนาะ children คือเด็กๆ เด็กหลายคน อ่า เด็กๆ ก็คือ เป็นไงคะ mustn't ก็คือ ต้องไม่ play play คือ verb one ไม่เล่นที่ไหนคะ ต้องไม่เล่นที่ไหน อาจจะเป็นพื้นที่ risky ก็คือเป็นพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่อันตรายเนาะ เด็กๆ ก็ไม่ควรไปเล่น เพราะว่าถ้าไปเล่นแล้ว มันจะเกิดอันตรายขึ้น โอเคไหมคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูคำว่า have to have to มาดูโครงสร้างบอกเล่าของเขานะคะ โครงสร้างของเขาก็คือ subject บวก have to หรือ has to บวก verb one บวก object subject บวก have to บวก has to อ่ะสองอันนี้นะจำดีๆ บวกด้วย verb one บวกด้วย object subject ก็คืออะไรคะ subject ก็คือประธานนั่นเอง ตามด้วยอะไรคะ have to หรือ has to เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าประธานตัวไหนจะใช้ have to หรือ has to เลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ห้ามใช้สองอันนี้ซ้อนกันนะคะ บวกด้วย verb one verb one ก็คืออะไรคะ verb one ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งนั่นเองค่ะ บวกด้วย object object ก็คือกรรมของประโยคนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูว่าจะใช้ have to หรือ has to กันนะคะ ที่แปลว่าต้อง ควรจะต้องประมาณนี้เนาะ โอเคไหมคะ อ่า ควรจะทำประมาณนี้ อ่า ประธาน I you we they หรือประธานพหูพจน์ ประธานที่มีหลายสิ่ง มีมากกว่าหนึ่ง ให้ใช้คำว่า have to โอเคไหมคะ อ่า ต่อไปประธาน he she it หรือประธานเอกพจน์ ประธานหนึ่งสิ่ง มีแค่หนึ่งสิ่งให้ใช้คำว่า has to โอเคไหมคะ อ่า มาดูประโยคกันค่ะ They have to play football. They have to play football. They ก็คืออะไรคะ subject ของประโยคก็คือพวกเรา พวกเขา อ่ะ พวกเขานั่นเองนะคะ ต่อไป have to ก็คือควรต้องประมาณนี้เนาะ มันจะซอฟต์มากกว่า ถ้าใช้คำว่า must ก็คือต้อง อันนี้คือ have to ก็คือควรต้อง หรือว่าประมาณว่าควรจะทำประมาณนั้นเนาะ อ่า ต่อไป play ก็คือ verb one object ก็คือฟุตบอล พวกเราควรต้องเป็นไงคะ เล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ ต่อไป She has to cook. She has to cook อ่ะ แปลว่าอะไรคะ She ก็คือ subject ของประโยค ประธานของประโยคนั่นเอง ตามด้วย อ่า has to ใช่ไหมคะ ใช้ has to อ่า ก็คือคราวนี้ verb one ก็คือคำว่า cook อ่า พวกเราเป็นไงคะ ควรต้องทำอาหารใช่ไหม object ของประโยคข้อนี้ก็คือไม่มีมัน แต่ว่ามันเป็นประโยคโดยสมบูรณ์เนาะ อ่า เรามาดูข้อแตกต่างกันระหว่างสองประโยคนี้กันค่ะ ทำไมอันแรกใช้ they have อันที่สองใช้ she has ใช่ไหมคะ อ่า มาดูอันแรกคือ they have to อันที่สอง she has to เพราะว่าอะไรคะ รู้ไหมคะ อ่ะถูกต้องค่ะ เพราะว่าอันแรกประโยคแรก they have to foot play อ่ะ they have to play football they have to play football ก็คือเป็นไงคะ ประธานของเขาคือคำว่า they ใช่ไหมคะ เป็นประธานพหูพจน์ ไปดูในกฎของประธานพหูพจน์ ก็คือใช้คำว่า have to แล้วก็ใส่ have to ห้ามห้ามใส่คำว่า has to ไปนะคะ ส่วนประโยคที่สอง she has to cook ก็คือประธานของเขาเราดูประธานก็คือ she ใช่ไหมคะ ประธาน she ก็คืออยู่ในประธานที่เป็นเอกพจน์ เราก็เลยใช้คำว่า has to โอเคไหมคะเด็กๆ ค่ะ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างในรูปปฏิเสธกันนะคะ โครงสร้างของเขาก็จะยาวหน่อยนะคะ subject บวก don't หรือ doesn't บวก have to หรือ has to บวก verb one บวก object นะคะอ่ะก็คือเราจะใช้คำว่า don't หรือ doesn't เราต้องดูประธานก่อนนะคะ ว่าประธานเขาคือตัวไหน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ส่วน have to กับ has to ก็คือเราดูมาแล้วในรายละเอียดเมื่อสักครู่นี้เนาะอ่ะมาดูค่ะ เติม don't หรือ doesn't หน้า have to หรือ has to โอเคไหมคะ เติม don't หรือ doesn't หน้า have to หรือ has to อ่ะมาดูถ้าประธานเป็น I you we they เราจะเติมหรืออ่าเป็นประธานพหูพจน์ก็คือมีหลายสิ่งให้เติมคำว่า don't นะคะ ประธาน he she it เอกพจน์ หรือแค่หนึ่งสิ่งหนึ่งเดียว ให้เติมคำว่า doesn't โอเคไหมคะ ห้ามจำสลับกันหรือห้ามเติมสลับกันนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ They don't have to play football. They don't have to play football เห็นไหมคะ ประธานเป็น they ก็คือเป็นพหูพจน์ เป็นประธานหลายสิ่งเป็นพหูพจน์ ก็ใช้คำว่า don't แล้วตามด้วย have to นะคะ โอเคไหมคะ ต่อไป She doesn't have to cook. She doesn't have to cook เห็นไหมคะ ประธานเป็นอะไรคะ ประธานเป็น she เราก็ใช้คำว่า doesn't แล้วตามด้วย has to โอเคไหมคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะอ่ะคราวนี้เรามาดู activity นะคะ ก็คือกิจกรรม ให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มสีเขียวเข้มหน้าที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่สามใหญ่ หนังสือสีเขียวเข้มหน้าที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่สามใหญ่นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ เปิดแล้วยังเอ่ย อ่ะ โอเคค่ะ เรามาดูข้อที่สามเนาะ คำสั่งเขาบอกว่า listen and tick ก็คือ ก็คือฟังแล้วก็ให้เราเป็นไงคะ เช็คเครื่องหมายถูก The chores Harry had to do ก็คืออะไรคะ ก็คือตัวละครของเราก็คือ Harry ใช่ไหมคะ ก็คือให้เขียนเครื่องหมายถูกลงไป ในสิ่งที่ Harvey เนี่ยก็คือทำงานบ้าน ถ้าเขาทำก็ติ๊กถูกไป แต่ถ้าเกิดเขาเป็นไงคะ เขาไม่ได้ทำก็ให้กาเครื่องหมายผิดลงไป โอเคไหมคะ อ่ะแค่ให้เติมเครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดเท่านั้นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาฟังคุณครูทีละข้อนะคะ เราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ฟังคุณครูดีๆนะคะ ว่าเขาทำหรือเขาไม่ทำประมาณนั้นเนาะ ควรทำหรือต้องทำหรือยังไงไปดูดีๆค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ He doesn't have to tidy his room. อ่ะอีกรอบเนาะ He doesn't have to tidy his room. เป็นไงคะ ข้อที่หนึ่งได้หรือยังเอ่ย ได้คำตอบว่าอะไรคะ นักเรียนติ๊กว่าอะไรคะ อ่ะคำตอบที่ถูกก็คือเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ อ่ะค่อยๆทำตามนักเรียนเขียนตามคุณครูไปในหนังสือเล่มเขียวเข้มเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ He doesn't have to take out the rubbish. He doesn't have to take out the rubbish. คิดว่าเขาเป็นยังไงคะ อ่ะลองเติมดูนะคะว่าจะเหมือนคุณครูหรือเปล่า ตอบอะไรคะ อ่า เครื่องหมายผิดนะคะ ต่อไปข้อที่สาม He has to face the hamsters. He has to face the hamster. เป็นไงคะ คิดว่ายังไงเอ่ย ทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกอ่า เครื่องหมายถูกนะคะ แสดงว่าเขาต้องทำใช่ไหมอ่า ประมาณนั้นเลยเนาะ ต่อไปประโยคที่สี่ He had to go to the library. He has to go to the library. เป็นไงคะ คิดว่ายังไงเอ่ย ทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกอ่า เครื่องหมายถูกนะคะ โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่ห้ามาดูกันเลยค่ะ He doesn't have to take the dog for a walk ใช่ไหมคะ He doesn't have to take the dog for a walk เป็นไงคะ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกอ่า ถูกนะคะ เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ อ่า แสดงว่าจะต้องทำใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปมาดูข้อไหนคะ มาดูข้อต่อไปเลยค่ะ เขาบอกว่า He has to ring again. He has to ring again คืออะไรคะ อ่า ลองดูสิคะ ฟังประโยคแล้วจับใจความดีๆ ทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกทอกทิกทอกทิกทอกทิกทอกอ่า เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปเรามาดูอันสุดท้ายกันค่ะ He has to do his homework. He has to do his homework. ได้ยังเอ่ยได้คำตอบหรือยังคะ โอเคค่ะ Tock tick tock tick tock tick tock มาดูกันค่ะ โอเคไหมคะอ่านักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันอีกนะคะ คราวนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนจดลงไปในสมุดค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เขียนด้วยลายมือที่เรียบร้อยเนาะ เขาบอกว่า complete this sentence with must, mustn't, have to, has to พูดง่ายๆก็คือให้นำสิ่งที่เราเรียนมาวันนี้ไปเติมลงไปในแต่ละประโยคนะคะ นักเรียนตั้งใจทำนะคะ โอเคไหมคะ อ่ะ ลองทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ Finish time for today ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher โบพาเพลินกันแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเช็คชื่อพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันนะคะ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ